น้ำใจไทยเพื่อไทย
อยากให้เยาวชนเนี่ยมีความตั้งใจอนุรักษ์และได้เรียนรู้ตั้งใจเรียนรู้เอาไปใช้ส่วนมากผู้ปกครองเขาจะเห็นความสำคัญของมวยไทยแล้วเขามาเขาเขาเองมาฝากลูกมาฝากหลาน
ที่ค่ายมวยใต้ทางด่วนแห่งนี้เปิดมานานกว่า สิบ ปีครับ โดยคุณชีวิน แหวนรุ่งโรจน์หรือครูเข อุทิศตนเป็นครูผู้สอนแม่ไม้มวยไทยให้กับเด็กๆที่สนใจ ครูเขบอกว่าอยากให้มวยไทยเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆ ห่างไกลจากยาเสพติด และเป็นความสามารถติดตัวให้กับเด็กๆ ได้ไปต่อยอด โดยทุกคนที่สนใจก็สามารถเรียนได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่จำกัดอายุด้วยครับ
มาเรียนที่เนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างไหมคะ
เตรียมใจมาอย่างเดียวที่ที่จะ ทนเหนื่อยแต่เราก็ไม่ได้สอนโหดอะไรนะฮะคือเราเราจะให้ความรู้เขาแล้วก็สอนไปทีละขั้นพอเราดูเขาเตะกระสอบเตะไม่ถูกยืนไม่ถูกเราก็สอนเขาไปทีละนิดละนิด
ที่นี่ไม่ได้สอนเพียงแค่วิธีการเตะต่อยหรือการออกอาวุธเท่านั้น แต่ยังสอนไปถึงวัฒนธรรมของมวยไทย ท่าร่ายรำไหว้ครูมวยไทย ส่วนที่สำคัญคือการปลูกฝังให้เด็กๆ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา และย้ำเตือนเด็กๆ ให้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในทางที่ถูกต้องเท่านั้นครับ
เขาจะภูมิใจในตัวเขาเองวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ต้องพกอาวุธพลังหมัดพลังเท้าพลังสมองของเขาเนี่ยช่วยชีวิตเขาได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีใจครับที่มาได้เรียนกับครูเขครับสอนทักษะป้องกันตัวสอนรำมวยศิลปะขอบคุณครับที่สอนวิชาผมให้ผมเก่งครับ
บางคนนะคะบอกว่าการเรียนมวยเนี่ยคือมันแบบว่าเหมือนนักเลงเล่นอะไรอย่างนี้แต่คือจริงๆไม่ใช่มันเป็นการป้องกันตัวเราระดับหนึ่งเราสามารถเอาวิชาป้องกันตัวเนี้ยค่ะใช้ในชีวิตประจำวันได้ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งด้วยค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ